ครับ ตะเอ ว่าไง ไตเติ้ลว่ายังไงหนู ตะเอ วาย ตื่นหรือยังครับผม ตื่นหรือยังครับผม ตื่นแล้วเหรอ เออ ครับ ตะ ตื่นหรือยัง ตื่นแล้วเหรอครับ ฮะ นอนอิ่มไหมเมื่อคืน โอ้ ก็นอนอิ่มไหมเมื่อคืน เป็นไงบ้าง ฮะ เอ๊ะ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับผม โอ้เสียงอะไรน่ะ เฮ้ยปู่ไปไหนมา เสียงรถปู่ไปไหนมาวะ เออ เสียงรถปู่ไปไหนมาครับ จะ ตะเอ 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 โอ้ โห นะ ไหนปู่ได้อะไรมาให้เติ้ลกินบ้าง ปู่ได้อะไรมาให้เติ้ลกินบ้างครับ โอ้ ไหนเติ้ลครับ ไหน นะ มีอะไรจะพูดไหม <laughs> เอ้า เหรอ <laughs>